วันนี้เราก็มีถุงมาจากไหนอีกไม่รู้นะปริศนาอีกแล้ว เราจะมาดูว่าข้างในนั่นคืออะไร แกะเลยไหมอ่ะไปดินแกะเลย
เฮ
กันไกล
กัน้ไกร
ย
กันไกลกันไกลค่อยๆนะค่อยๆตัดนะ
อะไร
เออ อึ๊บพอพอพอตรงนี้จะพ่อจิกเอง อ่ะดึงคนละทาง หนึ่งสองสาม
เฮ้ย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 
เฮ้ย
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 ชุดอะไรเนี่ยเหมือนของมิลินหรือเปล่า
ดูดิดูดิ
ไหนชุดมิลินเป็นแบบไหน ไหนมาดูดิมาดูดิ
โชว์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 หน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อย
เหมือนไหมเหมือนไหมเฮ้ย
โชว์หน่อยโชว์หน่อย
ไหนไหนชุดมิลินเป็นแบบไหนเฮ้ยโอ้ชุดมิลินเป็นยอดมนุษย์โอ้โห
ฮีโร่
เฮ้ย
เยอะแยะ
ไอรอนแมน
แต่ของแผ่นดินเป็นไอรอนแมนไหน
อยากใส่
มีของมิลินไหม
อ่ะพ่อหนูอยากใส่
ไอรอนแมน
เฮ้ยอยากใส่เลยเหรอ
โอ้โหนี่ไอรอนแมน
อยากใส่ในบ้าน
มีอีกมีอีก
มี
มีอีก
อะไรเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ยมีอีก
เฮ้ยอะไรเนี่ย
ลาบูลาบู
เฮ้ยลาบูบู
ลาบูลาบู
โอ้โห
ลาบู ลาบูลาบูลาบู
อยากใส่ มานี่มานี่อยากใส่
อยากใส่เลยเหรอใส่ชุดไหนดีแผ่นดินอยากใส่ชุดไหนครับ
ใส่
ชุดนี้
ทีนี้
รู้จักชื่อมันไหมน่ะ
คืออะไร
อุลตร้าแมน
อุลตร้าแมน
ไอรอนแมน
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไอรอนแมนนะครับ
ผิดฟัง
เดี๋ยวหั่นตัว อ่ะ
ไม่เห็นหรอกไม่เห็นของมิลินหรอกมิลินต้องเข้ามาตรงนี้มองไม่เห็นเลยเนี่ย เดี๋ยวต้องมายืนนั่งตรงนี้เลยนั่งลง
เออ อ่ะ
อ่านมิลินถอยมา
ไปถอดกางเกงตรงนู้นไปถอดกางเกงตรงนู้น
มีพ่อก็มาดิ
ทีนี้ขอสัมภาษณ์มิลินหน่อย พ่อขอไมค์หน่อย
ไม่
<laughs> ไปแล้ว ไหนมิลินของชุดมิลินมีอะไรบ้างคะเนี่ย
สไปเดอร์แมน
มีสไปเดอร์แมนกับอะไรคะ
ดาวเขียว
ยักษ์เขียว The Hulk เหรอคะมีอะไรอีกคะ
กัปตันอเมริกา
เฮ้ยพูดดังๆพูดดัง
กัปตันอเมริกา
มีกัปตันอเมริกาด้วยมีอะไรอีกคะ ซุปอะไรคะ ซุปอะไรคะ
ซูเปอร์ฮีโร่
ซูเปอร์ฮีโร่ซูเปอร์แมน มีไหมมีซูเปอร์แมนไหม ไม่มีหรอใช่หรอ
อ่ะโอ้โหไปเปลี่ยนมาใหม่แล้วอันนี้ตัวอะไรครับ
ฮีโร่
ฮีโร่
ไออะไรไออะไร ไอรอน
ไอรอนแมน
ไอรอนเมลอนหรือเปล่าไม่ใช่ไอรอนแมน
ไอรอนเมลอนเมลอนเลย
อันนี้เป็นไอรอนแมนคู่กับนี่เลยโอ้โหนี่คืออะไร ทรานส์ฟอร์เมอร์
คืออะไร
มันสามารถทำร้ายคนไหม
โอ้ ไม่ทำลายคนครับอันนี้เป็นทรานส์ฟอร์เมอร์ใจดีครับช่วยกู้โลก
ใจดี เฮ้ยเหมือนมีขโมยอ่ะ
เฮ้ย
มันมีขโมยอ่ะ
เสียงเลยนะ
เฮ้ยขโมยขโมย เฮ้ยขโมยเฮ้ยขโมย
โอ้ใส่ได้พอดีเลย
ชอบไหมครับชอบไหมครับให้กี่คะแนน
ทำท่าหน่อยทำท่าหน่อยทำท่าหน่อย
ให้กี่คะแนน
ทำท่าหน่อยนี่ไอรอนแมน
ทำท่าปล่อยพลังปล่อยพลัง
อย่างนี้
สวัสดีครับหน่อยสวัสดีครับเดี๋ยวผมไหว้จับ
อ่ะโอเคครับ บ๊ายบาย